สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องปากกา ยี่ห้อ Montblanc นะครับ Montblanc หรือภาษาคนไทยจะเรียกติดปากว่า Montblanc นะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาเยอรมนีเยอรมนีอ่านว่า Montblanc Montblanc นะครับ Montblanc ตัวนี้เป็นรุ่น Starwalker นะครับ รุ่นยอดฮิตยอดนิยมตลอดกาล Starwalker ตัวนี้เป็นรุ่น Precious Resin นะครับ แล้วก็เป็น Fountain Pen ก็คือเป็นปากกาคอแล้งนะ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ประกันศูนย์นะครับอ่ะนี่ผมให้ดูก่อนว่าคู่มือของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่านี่คู่มือของแท้แล้วก็มี warranty card ด้วยนี่ warranty card ตัวนี้สามารถไปทำโลโก้ที่ช็อปเมืองไทยนะครับแล้วเป็น warranty card ทั่วโลก ตัวนี้เห็นไหมผ่านตัวแทนจำหน่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นของแท้นะครับ แล้วที่สำคัญอ่าผ่านตัวแทนเสียภาษี แวต เต็มๆครับอ่าเสียภาษีนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นของอ่า Starwalker นะครับ Starwalker ตัวนี้ประกอบไปด้วยอะไรมั่งประกอบไปด้วยกล่องอ่ะหน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าช่วงนี้มีหน้าฝนนิดนึงก็มีเสียงซาวแท็กนิดนึงนะ เพราะว่าเสียงฝนตกกำลังฝนตกนานอยู่เราก็เราก็เลยอัดก่อน ตัวนี้เป็นโบนะครับ เป็นชุดโบเป็น optional นะครับนี่มาพร้อมกระดาษนะครับอ่ะผมบอกว่ารุ่นนี้ดีอย่างไรอ่ะรุ่นนี้ดีอย่างไรผมขออนุญาตเอาหลบก่อนนะกันว่านะครับ ว่าตัวนี้เรารู้แล้วเป็นของแท้แน่นอนละนะอ่ะตัวนี้นะครับ ผมเปิดให้ดูก่อนว่าเอ้ย Montblanc ตัวนี้นะอ่าขออนุญาตครับจอนิดนึงรุ่น Starwalker นี่เป็นเอกลักษณ์ครับ ก็คืออยู่นี่นี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นี่ Starwalker ตรงนี้ครับอ่านี่ Starwalker นะครับเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ มีเขียน Montblanc นี้นะครับหน้าอยู่นี่แล้วก็หัวเป็นดาวแบบนี้นะครับนะแล้วตัวนี้นะครับอ่ะผมจะให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น เอฟ พี นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดหมุนรอบดูชัดๆเจนนิดนึงก่อนนะอ่ะนี่นะครับ แล้วก็หมุนค่อยๆหมุนดูนะครับนิดนึงเป็นแบบนี้นะครับอ่านะครับ นี่เป็นเรซินนะครับ โอ้ทนทานความทนทานไม่ต้องสูงสูงมากแล้วน้ำหนักเบา ข้างล่างนี่มีมีเส้นลวดลายนะ เพราะว่าตัวนี้สามารถใส่หัวได้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าตัวนี้ดีอย่างไร นี่เปิดมาหมุนนะครับ หมุนนะใช้คำว่าหมุนนะ เออ นี่หัวไซส์นี่ขนาด M นะ ผมให้ดูที่หัวแล้วกันนะ สวยงามมากเลยนะ แล้วที่สำคัญตัวนี้ใส่หมึกได้สองอันนะเอ้ย ใส่หมึกสองอัน เฮ้ย มันคืออะไร นี่ ตัวนี้เป็นของแท้ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ กล้องได้ประมาณได้เท่านี้นะครับ อ่ะ นะครับ หัวแบบนี้นะครับนะหมึกซึมอย่างดีนะครับ ตัวนี้ใส่หมึกหลอด อ่ะ ผมจะให้ดูวิธีเติมวิธีเปลี่ยนหมึกวิธีอะไรคืออยู่ด้านหลังนี่นะครับ หมุน หมุนบอกของนี้เข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นหมุน อ่ะ แล้วนี่เขาให้หมึก demo มาคุณต้องซื้อหมึกเองต่างหากนะครับ แล้วที่สำคัญนี่มีซ่อนข้างในอันหนึ่งด้วย เฮ้ย อันที่สองเผื่อกรณีว่าหมึกหมด อ่า นี่นะ เขาน่ารักขนาดไหนที่นี่เขาออกแบบดีเนาะ เผื่อหมึกหมดใส่ให้สองอันเลย แล้วไม่ต้องมีสปริงไม่ต้องมีอะไรเลย ต่อตรงได้เลยนะ เอ้ย ดีเนาะ นี่ นี่คือตัวผมจะบอกว่า อ่ะ สมมติผมถอดนะ แล้วไม่เอาน้ำหมึกนะ เออ น้ำหมึก นี่สมมติไม่ใส่น้ำหมึกนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาวัดที่ตัวปากกากันว่าน้ำหนักกันเท่าไหร่ เฮ้ย นี่ เห็นแล้วจะตกใจ ตอนแรกผมตกใจเลยจับปุ๊บว้าย ยี่สิบสามกรัม บวกหมึก หนึ่งลูก ยี่สิบห้ากรัม ตัวนี้เป็น demo อ่ะ สมมติหมึกหมึกมูลค่าเท่าไหร่เอ้ยหมึกน้ำหนักเท่าไหร่ หนึ่งจุดสามกรัม แต่ผมตีให้เลขสองเลยอ่ะ เลขสองนะ อ่ะ ยี่สิบสามกรัม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ถ้าใส่หมึกสองหลอด อ่ะ เข้าใจนะ หมึกสองหลอดเป็นยี่สิบเจ็ด แต่ถ้าสมมุติเราใส่ตามมาตรฐาน อ่ะ เป็นเท่าไหร่ นี่ผมจะให้ดู วิธีหมึกตัวนี้นะ ข้อดีของตัวนี้นะ ถ้าคุณไม่ซีเรียสนะ ใช้หมึกเติมก็ได้นะ ผมจะบอกให้ฟังว่าเสียบหมึกตรงนี้เติมได้เลย เออ นะ เราไม่พูดกันปิดปากปิดปาก อ่ะ นี่วิธีใส่คือแบบนี้ อ่า นี่ ชั่งน้ำหนักเต็มๆนะ ผมมาชั่งน้ำหนักเต็มก่อน นี่ นี่น้ำหนักเท่าไหร่ แล้วก็หมุนใส่ โอ้โห ดูดีมาก ไฮโซมากเลย ยี่สิบห้านะครับ แต่ว่าถ้าหมึกสองก้อน สองแท่งนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ตีว่า ยี่สิบเจ็ด ไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด ดีกว่านะ อ่ะ เราจบแล้ว คราวนี้เราวัด measurement size กัน เฮ้ย ไซส์ด้ามจับที่ปกติด้ามจับนี้จะเป็นเท่าไหร่ ผมรีชัด zero นะ เรียบร้อย zero อยู่ ตัวนี้เป็นเวอร์เนีย อ่า เราดูที่ zero เท่าไหร่ ด้ามจับอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด อ่า เห็นไหมที่จับ แล้วด้าน ด้านบนตัวถัง ตัวถังตัวนี้เป็นทรงเบียร์นะ ไม่เท่ากัน สิบสองจุดสี่ แล้วด้านบนอยู่ที่เท่าไหร่ สิบเอ็ด ด้านตูดบนอยู่เท่าไหร่ เก้า เห็นไหม อ่า ไม่เท่ากัน แล้วที่สำคัญ ตัวนี้ใส่ข้างบนได้ด้วยนะ เฮ้ย หมุนได้ด้วยเนี่ย ดูดีเชียวนะ เห็นไหมดูสิ โอ้โห นี่คือ Montblanc นี่คือเอกลักษณ์ของ Montblanc ครับ อ่ะ คราวนี้เราก็ ผมก็จะมาวางตัวนี้นะ อ่า นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกหมึกเติมครับ หมึกไอ้กระบอกเมื่อกี้เนี่ย หนึ่งอันมีแปดอัน อ่ะ เห็นไหมมีแปดคาเด็กนะครับ มีแปดคาเด็กนี่คือหมึกเติม Majestic Black นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ เนี่ย ตัวนี้ผลิตที่ออสเตรีย ออสเตรียนะครับ ออสเตรียอยู่ข้างๆกับเยอรมนีนะครับ ติดกันนะครับ อ่า นี่แปดคาเด็กนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวอย่าลืมนะครับ เวลาซื้อทุกครั้งนะครับ ผมแนะนำว่าต้องมี warranty card นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ ปั๊มด้วยนะครับ จำเป็นมากเลย เหมือนคุณซื้อโรเล็กซื้อปาเต้ถ้าคุณไม่ปั๊มถ้าคุณไม่ register ครับ งานเข้าแน่นอนนะครับ อ่า ผมก็วางแบบนี้นี่คือชุดของเขาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมอยู่นี่ข้างนอก กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะ กล่องข้างบนเนี่ยเขาจะไม่ใส่ serial number เหมือนรุ่นอื่นนะ เออ เพราะบางรุ่นเนี่ยจะมีตอก serial number เขียนแปะ serial number รุ่นนี้ไม่มี serial number นะครับ อ่ะ ให้ดูนะ confirm ว่ามี serial number นะ เพราะบางรุ่นจะมีแปะ serial number ตรงนี้เลยนะ ก็เท่านี้เป็นโบ นี่โบ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องห่อกระดาษส่งลูกค้า นี่กระดาษนะครับ กระดาษมีห่อกระดาษส่งลูกค้า กระดาษสีดำ เฮ้ย สีดำนี่ ช็อป Montblanc ทั่วโลก เซี่ยงไฮ้ โตเกียว เบอร์ลินเห็นไหมเบอร์ลินนี่เบอร์ลินอยู่บน ตัวนี้สิงคโปร์ ตัวนี้ ดี เอ เดเจเนโรเอ้ย มิลาน แล้วก็นิวยอร์ก นี่นะครับ ตัวนี้เป็นมอสโก เฮ้ย ประเทศที่เราไม่เคยไป มีอยู่ประเทศเดียว คือริโอเนจาเนโรที่นี้ผมยังไม่เคยได้ไป มีโอกาสผมจะไปนะ ไปดูไม้กางเขนอ่าพระเยซูบนกางเขนบนภูเขา วิวทิวทัศน์สวยมากเพื่อนผมไปฮะสวยมาก ที่เหลือนี่ผมเคยไปหมดละอ่านะครับ ก็ประมาณนี้ก็ นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยว Montblanc นะครับ Parker Cross Sheaffer อ่า น้องรามี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ส่งคำถามมาที่ข้างใต้โพสต์ได้ ผมจะไปหาคำตอบให้ได้ครับ ถ้าพยายามหาตอบให้ดีที่สุดนะครับ กดขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเตือนกิ้ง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 นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ